สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆจากเยอรมนีนะคะ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่ 3 แล้วเนาะ วันที่ 3 2203 แล้วนะคะ 2223 นะคะ ก็ทุกคนก็ได้พักผ่อนกันยาวเลยทีเดียว ถ้าเป็นทางยุโรปก็ตั้งแต่คริสต์มาสยาวไปเลยนะคะ ยาวจนถึงวันที่ 2 เลยเนาะ เมื่อวานอาจจะเป็นวันทำงานวันแรกของชาวยุโรปเนาะ ส่วนที่เมืองไทยก็คงสนุกสนานปาร์ตี้กันอย่างระทึกนะคะ เดี๋ยวก่อน คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ มันไปอ่านเจอ ก็ตื่นมาตี 4 ตี 5 ยังไม่ออกจากห้องนอนหรอกค่ะ เพราะ <laughs> มันเองอ่ะชอบอ่าน ชอบเข้าไปดูตามห้องชุมชนข่าวนั้นข่าวนี้นะคะ ก็ไปเจอข่าวหนึ่งนะคะ มีช่องหนึ่งนะคะที่อยู่ในทุ่งกุลาร้องไห้ หรือดงจำปาแดนของฉันนั่นเองนะคะ ก็โพสต์ขึ้นมาเหมือนกับตัดพ้อต่อว่า ว่าทำไมเนี่ยสื่อที่ออกรายการ ออกข่าวเนี่ย ทำไมมันมีงานจัดเคาท์ดาวน์ปีใหม่ ทำไมถึงทำได้อะไรประมาณเนี้ย ให้ไปไอ้นี่ซิ ให้ไปดูตรวจสอบซิ ทำไมไม่มีใครไปตรวจสอบ นั่นไปเล่นงานสื่อซะแล้วนะคะ ก็มันก็เลยมีความรู้สึกว่า เนี่ยเหรอคนที่มีระดับวุฒิการศึกษาระดับต่างประเทศ เป็นนักเรียนนอก เคยใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก คิดได้แค่นี้เองเหรอ คุณไม่แยกแยะเลยนะคะ คุณต้องการที่จะหาเงินเข้ากระเป๋าพวกคุณอย่างเดียวเลยอะ่ะ การที่คุณอย่าลืมว่าการที่เขาให้มีเขาดาว คุณลืมไปแล้วเหรอว่าประเทศไทยนะ ไม่ใช่จำปาแดน ประเทศไทยทั้งประเทศ หรือทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะ หรือทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ที่เขามีปัญหาวิกฤตเรื่องธุรกิจ แยกแยะสิคะ คุณจบนอก เคยใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก เดินผ่าน เคยข้ามน้ำข้ามทะเลมาไม่รู้กี่หมื่นไมล์ คุณแยกแยะไม่ออกหรอกหรือ ว่าการที่ทางรัฐบาลเขาจัดงาน ให้มีงานสังสรรค์กัน เพื่อให้ประชาชนได้มีการหมุนเวียนค้าขายสินค้าที่มันตกค้างตกสต็อกตกค้างกันอยู่นั่น คุณจะให้รัฐบาลไปมองเห็นคุณในชุมชนเล็กๆนะ เป็นชุมชนที่ตั้งเป้าหมายกันไว้ว่า ให้คนเข้ามากูจะขายของ กูจะหลอกขายของ กูจะหลอกขายของ กูจะทำนู่นทำนี่ขาย ซึ่งไม่มีประสิทธิภาพในกลุ่มของคุณ แต่ที่รัฐบาลที่ต้องทำแบบนี้ในช่วงระยะ1 อาทิตย์ ให้ประชาชนได้กลับบ้านไปใช้ชีวิตพักผ่อนกับครอบครัว ซึ่งมัน 3 ปีแล้วนะคะ ที่ประชาชนไม่สามารถเดินทางไปไหนหาญาติโกโหติกาได้แบบ long time นะคะนะ แยกแยะสักนิดนึง จบปริญญาตรีหรือปริญญาโทของคุณ ใบปริญญาของคุณมันช่วยทำอะไรให้คุณมีสติและสมองไม่ได้เลยเหรอ เงินมันซื้อได้ทุกสัดส่วนในสมองของคุณเลยเหรอ งงมากแบบงงมากมันไปเห็นเขาโพสต์อะนะ การที่รัฐบาลปล่อยให้มีงานลื่นลม ในช่วงขณะที่ บ้านเมืองกำลังวิกฤต ถามว่าบ้านเมืองกำลังวิกฤตอะไร โอเค ตอนนี้ ในพระราชวงศ์ หรือในพระราชมหากษัตริย์ตระกูล ของพระเจ้าแผ่นดินนะคะ กำลังป่วยถึง2พระองค์ แล้วป่วยหนักด้วย แต่ ถ้ามันหนักจนเกินที่จะ ห้ามมีงานนะห้ามมีงานล่าเริงรื่นเริง เขาก็คงต้องสั่งยกเลิกแต่ การที่ จะสั่งยกเลิกงานทั้งหมดที่วางแผนกันไว้แล้วตั้งแต่ ปี 2221 ที่วางแผนกันไว้ตอนแรกว่าปี 2222 จะจัดก็จัดไม่ได้ก็มาเลื่อนมาอีก1ปีนะ ซึ่ง ทำให้ประชาชนคนไทยขาดดุลทุนรายได้ เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการค้าส่งออกไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม กระทรวงการท่องเที่ยวขาดทุนย่อยยับแม้กระทั่ง ธุรกิจ เกี่ยวกับเครื่องบินก็ขาดทุนย่อยยับ เขาจะมาเห็นกลุ่ม ทุ่งนาน้อยๆของคุณเป็นกลุ่มเดียวเหรอที่จะมาเรียกร้อง ให้มองในกลุ่ม กว้างๆก็แล้วกันตัวมันเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพวกคุณหรอกนะเพราะมันเดินออกมาแล้วก็เลยไม่อยากจะมีปัญหาค่ะนะคะเดี๋ยว EP ต่อไปมันจะมาเล่า คลิปต่อไปมันจะมาเล่าว่าตอนไหนที่แหม่มถอดใจออกมาจาก4กอ และแหม่มเลือกที่จะคบคนไว้กี่คนแต่ไม่บอกชื่อ เดี๋ยวแหม่มจะทำในคลิปต่อไป คลิปเนี้ยนี่ออกมาจากความรู้สึกที่แหม่มไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งที่ไปว่าช่องข่าวที่ประโคมข่าวว่า จังหวัดนั้นมีงานจัดงานรื่นเริงเขาจัดงานอะไรคะ จัดงานประเพณี เหมือนทั่วโลกนะคะ แต่ของคุณประเพณีอะไรคะ ไหว้รูปปั้น ซึ่ง ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ไหว้กันหรือเปล่า หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่คุณกลับมาตอบโพสต์ เป็นถึงระดับ กุนซือเลยนะ ที่โพสต์อันนี้ออกมา คุณช่างไม่น่าละอายแก่ใจตัวเองเลย ฝากไว้ให้ FC คิดก็แล้วกัน ส่วนตัวแหม่มเอง ถามว่าทำไมออกมาพูดแบบนี้ พูดตามความรู้สึกค่ะ เหมือนคลิปแรกที่ลงไปแล้วทุกคนเข้ามาดูเหมือนนั่นแหละนะ ก็เป็นความรู้สึกเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปแหม่มจะมาเล่าต่อนะคะ มาเล่าต่อว่าทำไมแหม่มถึงเดินออกมาแล้วเดินออกมาช่วงไหน เพราะสาเหตุอะไรนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขในปี 2023 บ๊ายบายจ้า